เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็พามา ดันกิลกันหน่อย ดันกิลเอสปาด้าระยะใกล้นะฮะ ผมก็ใช้เป็นสามตัวนี้นะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตพาไป ดูตัวที่ต้องใช้ก่อนนะครับ ไปที่สมุดภาพเลย ผู้สังหารเอสปาด้าโจมตีสีแดงชึบ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คิมจินี่แหละดีแล้วนะครับ แล้วก็ยืนข้างก็เป็นลูเคียแล้วกัน ไม่ก็ยืนหลักเป็นบรูโน่ก็ได้ บรูโน่ก็ยังแรงอยู่นะฮะ ยืนข้างก็เป็นนี่เลย ไอเซนนะครับ หรือไม่ก็ เลนจินะครับ ถ้าไม่มีจริงยืนหลักก็เป็นลูเคียได้เหมือนกันนะครับ แต่ ไม่มั่นใจนะจะจบไหม Nightmare เนี่ย อันนี้ต้องไปลุ้นเอา ผมก็ใช้เป็น เคมฟ้าครับ แล้วก็ ไอ้ลูเคีย แล้วก็ไอเซนนะครับ ก่อนที่ผมไม่มีเคมผมใช้เป็นบรูโน่นะ บรูโน่ผมก็จบเหมือนกันนะครับ จบ Nightmare เหมือนกัน โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ ไปลุยกันเลย หลังจาก Nightmare ก็จะมี อี เอ็กซ์ หนึ่งนะ เอ็กต้า หนึ่ง เอ็กต้า สอง นะ อาทิตย์ที่แล้วผมเล่นไม่จบเลยครับ ผมเลยไม่ลงให้ดูครับ ผมอาย อาทิตย์นี้เล่นจบครับ ก็เลยโอเค จัดไปพวก จัดไปพวก อ่า มาดิ มาดิ อยู่ไหนเนี่ย โอ้ ผมตีมั่วซั่วไปหมด ปึ๊บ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  การชาร์จเต็มก็เสี่ยงนะฮะ เสี่ยงโดนโจมตีอยู่เหมือนกัน ปึ๊บ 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 ปล่อย skill ห่างๆบอส อ่า ไม่น่ามีปัญหา เอาตัวสุดท้ายครับ เอาไม้ตายไปกิน ชึบ ชึบก็ให้ ชึบ ชึบก็ให้ มา มา โอเค เอ็กต้าเวฟหนึ่ง ติดติดแข็ง เฮ้ย มันติดแข็งอยู่เดี๋ยวเดียวเองวะ ฮึบนี่ ฮึบนี่เป็นไง แปดวิ ฮึบ เฮ้ย เมื่อกี้จบตอนนี้ไม่จบไม่ได้นะเฮ้ย เออ โอเค เล่นเองจบ พอเล่นโชว์จะไม่จบซะงั้น โอเคเรียบร้อยครับ ก็ใช้เป็นทีมนี้แล้วกัน แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นบรูโน่ยืนหลักได้นะ บรูโน่ยืนหลักได้เหมือนกันครับ เอาเรื่องอยู่ บรูโน่ครับ หรือไม่ก็ลูเคียนะ มายุริก็ยืนได้แต่ว่าเลี้ยงยากครับ มายุริต้องเลี้ยงเลือดเต็มแล้วก็ติดติดสถานะจะแรงประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ แต่ก็ยาก เอาจริงๆที่ตัวที่ใช้ได้จริงๆผมว่าน่าจะเป็นเคมปจิกับบรูโน่นี่แหละนะ สองตัวสำหรับตัวแบกนะ ใครไม่มีก็ทำใจเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คงต้องฝากไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ